สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้ามื้อนี้มาพ้อกับน้องเพนนี่และก็ลำไยอีกเช่นเคยนะคะทุกคนเมืองไทยน้องเพนนี่เออเพิ่งนอนตื่นค่ะทุกคน <coughs> เอ้ยกำลังสโลสเลอยู่พุ่นน่ะเดี๋ยวบ่หาไผเดี๋ยวหาพ่อเพิ่นค่ะทุกคนกำลังสโลสเลอยู่เออจ้าจ้าจ้านั่นสระผมตั้งพัดลมผมเอ๊ะพัดลมเป่าผมปลิวเวิงๆเดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปอาบน้ำนะคะทุกคน อืมให้เพิ่นตั้งสติได้ก่อนเนาะค่ะ เอากินยังล่ะลูกบ่กินบ่กินบ่กิน เออเอาโอ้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 อะอะอะนั่น เสียงใครเอ่ยอะอะนมหนูนี่นั่นไงเห็นป๊าป๊าแล้วนะ
เอ๊ะ
เอ๊ะเฮ
เอ๊ะ
้
เอ๊ะเอ๊ะ
นั่น
อืมเอ๊ะ
อืม
เอ๊ะ เอ๊ะ อืม เดี๋ยวพ่อใส่เสื้อผ้ากันนะ พ่ออาบน้ำเสร็จนะร้อน พ่อไปตัดผมมา
เอออากาศร้อนนะคะทุกคน เออเด็กน้อยเพิ่นก็ร้อนเนาะค่ะเนาะอืมโอ๊ยลูกอย่าดูดในมือลูก เดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวไปอาบน้ำเนาะอีกหน่อยเดี๋ยวเป็นเน่ก็ไปอาบน้ำแล้ว โอ้ลูกคอยไม่สัว เอาให้น้ำพ่อล่ะบัดนี้เฮ็ดจั่งใดล่ะ
ว้า จะร้องตามพ่อทำไม
อืม
เดี๋ยวต่อไปพ่อไปกรีดยางทำไง
อืม อืมเพิ่นเหลียวเบิ่งพ่อเพิ่นเพิ่นอยากให้พ่อมาอุ้มค่ะทุกคน
อืม เนี่ย
นั่น โอ๊ยพ่อมาอุ้มเพนเน่หน่อย
จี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 
อืม
จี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 เอ๊ะ
เออเบิ่งหน้าเพิ่นเด้อล่ะ
อ่า
เอ้ ย เอานั่นๆๆๆเอานั่นๆๆๆๆ
อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องเลย
นั่น อาการอย่างงี้นะเร็วๆเร็วๆพ่อเร็วๆ
เออเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงครับแป๊บนึง เงียบก่อนฟังพ่อก่อนเงียบก่อนให้พ่อ ให้พ่อแต่ง ทาครีม พ่อดำหมดเลย อืม
อืมรอแป๊บนึงลูก
แป๊บนึงนะโอเคนะ
เอา
ทาแป้งก่อนทาแป้งก่อนนะ แป้งก่อน
ว่ามันเลือดดังแม่ออกหรือบ่
เป็นไง
ถีบดังแม่นั่นแหล้ว
แรงขามันเยอะนะ
โอ้ เอาอุ้มใส่ท้อง แม่ก็นอนอยู่
เจ้าไม่สนใจมันมันก็เลย
ตีนเพิ่น ยันดังเฮาบึ้ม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 เต็มแรง
เอาลูกเนาะ
โอ
คน้ ไม่สนใจหนูต้องเจอแบบนี้เนาะ
ย
ใช่ไหม
กำลังเบิ่งพ่อแต่งตัว
เอากล่องนี้ไปเล่นอ่ะ อ่ะเอาไหม อืมเล่นไปก่อนรอพ่อไปก่อนพ่อใส่ผ้า
เฮ้ย เหนื่อย <laughs> ตรงนี้แหละ แห้งจักมาแต่ไสนะคะทุกคนเบิ่งหน้าเพิ่นนั่นล่ะ เฮ้ย เพิ่น โอเคเนาะค่ะทุกคน <laughs> เพิ่นแหน่เบิ่งหน้าเพิ่นนั่นล่ะ เออ มื้อนี้ก็มาอัปเดตคือเก่าคือเดิมเนาะค่ะแต่ว่าคลิปนี้สิเป็นคลิปเพิ่นเว้ายากนะคะเนาะถ่ายไว้แต่ให้เพิ่นเบิ่ง อืม ไว้ให้เพิ่นเบิ่งตอนใหญ่เบิ่งว่าเพิ่นเว้ายากขนาดใดนะคะทุกคนเพิ่นงอแงนะคะ นะคะทุกคนลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยและก็น้องเพนเน่เนาะค่ะโอ้โฮตาเพิ่นแหมอืม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ดูตาเพนเน่ ตาเพิ่นเว้ายาก อืม